เรียกว่าเป็นอีกงานที่สาวกเกาหลีพลาดไม่ได้ค่ะกับงาน 2013 Kim Ki Bum Memory of Love Fan Meeting in Bangkok ที่ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนๆ ของหนุ่มคีบอม POP News ก็ไม่พลาดที่จะเอาบรรยากาศงานแฟนมิทติ้งของหนุ่มคีบอมมาฝากค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา การรอคอยของแฟน ๆ ที่จะได้พบหนุ่มคีบอมก็สิ้นสุดลง เมื่องานแฟนมิทติ้งอย่างเป็นทางการครั้งแรกและครั้งเดียว ได้เกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศแบบกระชับพื้นที่ ทำให้งานนี้แฟนคลับของหนุ่มคีบอมได้สัมผัสความอบอุ่นอย่างใกล้ชิด ถึงแม้จะร้างราจากการมาเยือนเมืองไทยถึง 4 ปีเต็ม แต่ก็ไม่ทำให้แฟนคลับของหนุ่มแก้มป่องคนนี้น้อยลงแม้แต่น้อย และเพื่อนๆ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆ ของคิมคีบอมได้ทาง POP News รับรองว่าเราจะนำมาเสิร์ฟเพื่อนๆ อย่างแน่นอน
รักไม่จบที่ตรงนี้ อยากให้เธอรู้ว่ารักฉันไม่ห่าง
มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวกับงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้มของวงดนตรีอากาศดี Better Weather เจ้าของเพลงฮิตไพเราะฟังง่ายและมีสไตล์ของตัวเองชัดเจน ซึ่งวันนี้เขาพร้อมส่งอัลบั้มที่ 2 ของชีวิต Bitter Better Sweet ที่มาพร้อมเรื่องราวใหม่ๆของ 3 หนุ่ม ดิว ฟุง และแจ็ค ที่พวกเขาต่างก็บอกเลยว่าเต็มที่กับอัลบั้มนี้จริงๆ
ก็ดีใจที่วันนี้เราอย่างน้อยเราได้มีการเปิดอัลบั้มที่พวกเราก็เต็มที่กับมันมากแล้วก็ภูมิใจกับมันมากครับ
ผลิตผลงานดีๆออกมาขนาดนี้พวกเขาก็จัดโชว์มินิคอนเสิร์ตสุดพิเศษ ให้แฟนเพลงได้ร่วมอินไปกับบทเพลงตามสไตล์ของพวกเขา และที่พิเศษสุดคือได้น้องนิต้าจากวง Sugar Eyes มาร่วม featuring บนเวทีอีกด้วย แถมงานนี้ได้ศิลปินร่วมค่ายมาให้กำลังใจอีกเพียบ ลองไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
แค่เราจะเดินข้ามกันไป วันทุกวันก็คงจะมีความหมาย มองทนไปฉันคงไม่ต้องการสิ่งใดแค่มีเธอกับฉันร่วมเคียงข้าง
ยินดีด้วยกับอัลบั้มที่ 2 ของพี่ๆ Weather Weather นะคะ ก็โอก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบเพลงของพี่เขาเหมือนกันฟังมาตลอดตั้งแต่อัลบั้มแรกเลย
ก็ขอให้มีอัลบั้มที่ 3 ที่ 4 ต่อไปให้น้องๆได้ฟังกันนะฮะ ครับผม